准备好了吗？
好了。
OK，一次拍手，两次拍手，三次拍手。很棒，เก่งมาก ถ้าเราจะบอกว่าฉันชื่อ ตามด้วยชื่อตัวเองอ่ะ พูดพร้อมๆ กัน หนึ่ง สอง เริ่ม 我叫 พูดชื่อตัวเองเลย ฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนประชาฤกษ์สมบูรณ์ 我在ประชาฤกษ์สมบูรณ์学校上学。 ปีนี้อายุกี่ขวบแล้วลูก
10
อ่ะ ปีนี้อายุ 10 ขวบบอกว่าไง 今年10岁。 โอเค 一起读一遍 อีกรอบหนึ่ง 今年10岁。 ถ้าเราบอกว่า เราจะทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ อันนี้คำศัพท์ที่เราซื้อขึ้นไว้คือคำว่า
饭厅
คำว่า
饭厅
饭厅 แปลว่า
ห้องอาหาร
ถ้าเราจะบอกว่าฉันอยู่ห้องอาหาร ฉันคือใคร
我
ฉันอยู่ห้องอาหารเราบอกว่าไง 我在饭厅 โอเค คำที่สอง เค้กชี้ อ่ะ ห้องน้ำอ่ะ ช่วยกันก่อน ห้องน้ำบอกว่าไง 卫生间 ฉันอยู่ห้องน้ำ 我 เดี๋ยวๆ ให้เค้กตอบลูก 我
我在卫生间。
อ่ะ 很棒 ปรบมือให้เค้ก ถูกต้อง 准备好了吗？
好了。
ฉันชอบฟังเพลง 我喜欢听
音乐。
สามแถวนี้ 准备好了吗？
好了。
准备好了吗？
好了。
ฉันไม่ชอบฟังเพลง
我不喜欢听音乐。
โอเค 很棒 คำต่อไป คำว่าพี่สาวจำได้ไหม
จำได้ค่ะ 姐姐
เก่งมาก 很棒 姐姐 พี่สาวชอบร้องเพลง เราบอกว่าไงคะ
姐
姐喜欢唱歌。 พี่สาวไม่ชอบร้องเพลงบอกว่าไง
姐姐不喜欢唱歌。
โอเค คุณแม่ชอบร้องเพลง ดังๆ ลูก ดังๆ โอเค ปรบมือให้บอยนะคะ สุดยอด เราซื้อให้หนูเลือกนะลูกว่าไอ้คำว่าเตะบอลเนี่ยมันอยู่ A B หรือว่า C โอเคนะคะ ข้อ A 唱歌 คิดนะ คิดนะ ข้อ B 踢球 C 跳舞 อ่ะ เราซื้อให้หนึ่งบทเพลง 选择 A B 还是 C？ B。 A B 还是 C？ B。 B 对吗？ B 对吗？ 对啊，对ทำไงลูก ปรบมือ อ่านหนังสือนึกภาษาจีนไว้นะ ข้อ A 唱歌 唱歌 ข้อ B 跳舞 跳舞 C 读书 读书 A B 还是 C ตอบข้อไหน 选择 A B 还是 C
C.
ตอบข้อ
C.
C บอกว่าอะไร 读อะไร
读书
对吗 对吗 โอเค ข้อ A ข้อ A นะ 踢球 踢球 ข้อ B 唱歌 唱歌 ข้อ C 听音乐 听音乐 อ่ะ ตอบลูก A B 还是 C ตอบข้อ
B.
ตอบข้อ
B.
对吗 โอเค อ่ะ ปรบมือให้ตัวเอง 一次拍手，一次拍手，两次拍手，三次拍手，五次拍手 很棒。